สวัสดีคุณพี่เล่นเกม Grand Theft Auto V GTA ห้า
Hey, you.
เฮ้คุณจักรยานสอง คัน
Two bikes.
เลือกของคุณ เลือกจักรยานได้เลยจะเอาสีไหนตามใจชอบ
Yo, thanks.
โอเคขอบคุณเจ้าของร้าน เสียกี่บาท คันละยี่สิบ ถ้าผมไปถึงปลายท่าเรือก่อนคุณก็จะซื้อทีวีเครื่องใหม่ให้ผมนะ ปั่นจักรยานแข่งกับจิมมี่ไปที่ท่าเรือ part ที่หก
End of the pier.
ปลายท่าเรือโอเค
Fine.
แต่ ถ้าแพ้ชีวิตก็
But if you lose, you're gonna do something with your life.
ต้องเจออะไรสักอย่าง ก็ต้องโดนทำโทษบ้างละเออ มาปั่นปั่นไปเลยเลย ผม trwg เก้า ผมชื่อนิวเกมเมอร์เล่นวิดีโอเกมนะ ตอนที่หก part ที่หก มา ปั่นไปทาง map ปั่นเต็มที่ กด spacebar เพื่อกระโดดได้ด้วย เออ กด spacebar เพื่อกระโดดแบบกระต่าย เมื่อจะเคลื่อนตัวไปข้างหน้าด้วยจักรยานให้ยึดแผ่นดินไว้ แล้วจึงนำล้อหน้าขึ้น โอ้โห โชว์ท่าได้ด้วย การปั่นจักรยานจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงโดยรวมของคุณ การเพิ่มความแข็งแรงจะช่วยให้คุณออกกำลังกายแบบแอโรบิกได้นานขึ้น ปั่นได้อึด เออเขาเรียกว่าเสริมความอึด ปอดใหญ่ เออ พลังปอดเยอะ เอาปั่นไปเยอะ มา อีก ศูนย์จุดสี่ห้า ไมล์ มาเลย เรายังนำอยู่ ถ้าจิมมี่ชนะเรา เราต้องซื้อทีวีจอใหญ่ให้มันใหม่ เออ แต่ถ้าจิมมี่แพ้เราไม่ต้องเสียอะไร คุณหมดแรงแล้ว การฝืนร่างกายมากเกินไปอาจทำให้สุขภาพเสียได้ หมดแรงเร็วเหรอ อืม ปั่นไปต่อ มา ยังไม่เสร็จ โอเค เส้นชัยใกล้ถึงแล้ว กระโดด อืม ปั่น อือหือ มาปั่นจักรยานให้ สวัสดี สวัสดี <laughs> โอ้โห มันเล่นอะไรกันนี่ ปั่นเล่นอะไรกันนี่ ทำไมไม่ไปปั่นที่ดีๆ เออ ผมก็แปล เอ้า ระวังด้วยสิ เออ คนเดินถนนระวังด้วย ระวังโดนชน ถึงเส้นชัยแล้ว <laughs> ฮ่า
Looks like you're buying your own T V.
ดูเหมือนคุณกำลังซื้อทีวีของตัวเอง
You know, this is real nice, Dad.
คุณรู้ว่านี่เป็นสิ่งที่ดีจริงๆนะพ่อ ความผูกพันช่วงเวลาดีๆ
Bonding, good times.
Yeah, yeah, I'm giving it my best shot.
ใช่แล้วใช่ แล้วผมพยายามเต็มที่แล้ว
Come on, we're having fun, right?
มาสนุกกันเถอะใช่ไหม
You wouldn't know fun if it sat on your face.
คุณจะไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรถ้ามันเกาะอยู่บนใบหน้าของคุณ
I mean, why do I have to hold your hand through this whole midlife crisis bullshit?
ผมหมายความ ว่าทำไมต้อง คอยจับมือคุณตลอดช่วงวิกฤต
And why don't you stick your nose up Tracy's butt sometime?
วัยกลางคนที่ไร้สาระนี้ แล้วทำไมคุณ ไม่อาจ
Because Tracy doesn't buy cars she can't afford so that thugs break in our house.
จูง จมูกของคุณ ไปติดก้นของเทซี่บ้างล่ะเพื่อให้พวก อันธพาลเข้ามาบุกรุกบ้านเรา
Tracy doesn't get kidnapped and destroy my yacht.
เทซี่ ไม่ได้ถูกจับตัวไว้หรือทำลายเรือ
Well, that's just because she's too busy getting fucked by dudes to get on T V.
ยอชต์ของผม โดนผู้ชายหลอก เพื่อจะได้ออกทีวี
You don't talk about your sister that way.
อย่าพูดถึง น้องสาวของคุณแบบนั้นสิ
I'm sorry, but it's true. I mean, according to her Life Invader page, she's hanging out with producers
ผมหมายถึง ตามหน้า ไรเวเลเดอร์ของเธอ เธอ ออกไปเที่ยวกับ
and porno guys this afternoon.
โปรดิวเซอร์และพวกผู้ชายในวงการหนังโป๊ช่วงบ่ายนี้
Actually, it's all happening right out there.
จริงๆแล้ว มันเกิดขึ้นตรงนั้นทั้งหมด ที่ไหน
That boat that makes yours look like a refugee raft?
เรือลำนั้น ทำให้เรือของคุณดูเหมือนเอแพของผู้ลี้ภัย
You know what kind of boat. The one that makes a young,
คุณรู้จัก เรือประเภทไหนไหม คนที่ทำให้เด็ก
impressionable girl
หญิงสาวที่น่าประทับ ใจ
drop her pants and spread her legs.
ถอดกางเกงออกแล้วกางขาออก
This is the reason you brought me here, isn't it?
นี่เป็นเหตุผลที่คุณพาผมมาที่นี่ใช่ไหม
Fuck.
ไอ้พวกบ้ากาม
Dad, wait!
พ่อระวังตัวด้วยนะ ดูสิ ถ้าคุณไปก็อย่ามาบอกว่าผมบอกคุณนะ อ่ะ ว่ายน้ำ เอาขึ้น เออ ว่ายเป็นเราเว้ย <laughs> อ่ะ ว่ายน้ำไปที่เรือ เรือยอชต์ มีการสอนการบังคับ อือหือกดเพื่อเริ่มการหยุดการว่ายน้ำและใช้ ดับเบิลยู เอส เอ ดี เพื่อควบคุมทิศทางกดค้างไว้เพื่อว่ายให้เร็วขึ้น กด spacebar เพื่อดำลงไปในใต้ผิวน้ำ การว่ายน้ำยังช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งโดยทั่วไปของคุณด้วย เพิ่ม stamina ความแข็งแกร่ง เพิ่มเลือดเหรอ เออ โอ้โห ดูดิ คลื่น คลื่นสูงเหมือนกันนะนี่ กี่เมตรวะ คลื่นไม่แรง อืม ก็สูงอยู่ สามเมตรได้เหรอ เออ <laughs> เดาเอา เออ เอ้ย น่าจะประมาณเมตร สองเมตรเนี่ยแหละ สองเมตรอะ เอา ใกล้ถึงเรือแล้ว เฮ้ย มีเจ็ตสกีสองลำ เฮ้ย ใครเปิดเพลงอะไร โอ้ย ใครเปิดวิทยุใต้ท้องเรือต้องรีบขึ้นไปเร็วๆๆๆจะโดนลิขสิทธิ์ไปเนาะ เพลงอะไร มามาเนาะ รีบวิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไปเร็วๆๆๆอ๋อ ดูดิ มันเต้นอะไร ขอบคุณค่ะ นั่นมันดีนะ คุณรู้วิธีเต้น ฉันเป็นนักเต้น ใช่แล้ว เฮ้ ชื่อผู้ชาย ว้าวว้าวว้าวพ่อ มานี่เลยลูก ฉันจะพาคุณออกไปที่นี่
Embarrassing me.
พ่อคุณทำให้ฉันอับอายพวกนี้คือเพื่อนของผม ที่นี่พวกเขากำลังถ่ายหนังโป๊
They shoot porno
พวกเขาถ่ายหนังโป๊ทั่วเมือง
rented our house
แม่ให้พวกเขาเช่าบ้านของเราเมื่อฤดูร้อนที่แล้ว เพื่อนเอ๋ยคุณมีแผ่นรองฆ่าคนได้เลยนะ คุณดีเอส ไปกันเลยหากำแพงเหล่านั้นพูดได้ เฮ้ ไม่ เฮ้ ไม่เท่เลยเพื่อนอีพ่อ คุณกำลังทำอะไรอยู่ เฮ้ ไม่ไม่ ฉันชอบเขา คุณมันไอเลว กลับบ้านมาเนี่ย
You dumbass.
พ่อเจ้าไอ้โง่ พวกนี้มันซีเรียสมากนะ ใครกันที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายบนเรือลำนี้ของผม อ่า ไอเวน ก้าวต่อไปเดี๋ยวนี้ ผมกำลังจะล่องหนังคุณทั้งเป็น หนี ให้ตายเถอะ ไปตามล่ามัน อย่าให้มันหนี <laughs> มาแล้วครับ มา เฮ้ย มันยิงว่ะ เอา โอ้พระเจ้าพวกมันมาแล้ว จีโอ เข้าทางนั้นสิ ซิ่งไปเลย ยิงยิงยิงให้โดน โอ้โห คลื่นบัง เอาละ เอาละ เจอกันแน่
Dad doesn't miss.
พ่อฉันไม่คิดถึงเลยดังนั้นแค่บอกว่าไปให้พ้นก็พอ มุ่งหน้าไปยังทางออกไม่หนีเว้ย จะสู้กับมัน นี่มาสิ มาสิ โดน โดนสิ โดน โดน อืมโดนกูดิ ทำไมไม่โดนวะ นี่ เออเคเข้าหัว โอ้พระเจ้า จีโอ คุณเพิ่งฆ่าเขาเหรอ มา ไอ้พวก
You killed them!
คุณฆ่าพวกมัน โอ้พระเจ้าแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น หายใจเข้าลึกๆนะที่รักไม่เป็นไรนะ ฉันจะพาเธอกลับไปหาพี่ชายของเธอ ไป เดี๋ยวโอ้โอ้ไม่ใช่ทางนี้ ยูเทิร์นกลับ
I'm an accessory to murder!
ฉันเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในฆาตกรรม ไม่หรอก คุณไม่ใช่หรอก คุณเป็นเพียงเครื่องมือป้องกันตัวเท่านั้น
Have I, like, got to be a witness because I,
มีอย่างหนึ่ง ที่ต้องมีพยานด้วยเหรอเพราะฉันนะ
I like, did some blow?
เหมือนทำได้อะไรบาง คุณเป่าเห รอ
Yeah, I did some blow, and that might, like, make my testimony inadmissible.
ใช่ฉันทำพลาดไปนิดหน่อยและนั่นอาจทำให้คำในการของฉันไม่สามารถรับฟังได้ คุณไม่ยอมรับอะไรเลยจะไม่มีการพิจารณาคดีเว้นแต่คุณจะถูกพิจารณา
After you ruined my day, stole my friend's shit, capped them, and I'm the one on trial?
คดีฐานทำผิด หลังจาก ที่คุณ ทำลายวันของฉันขโมยของเพื่อนฉัน ปิดบังพวกเขาและฉันต้องเป็นคนถูกพิจารณาคดีนั้นเหรอ พวกเขาเริ่มต้นมันและเราคงไม่อยู่ในความยุ่งวุ่นวายนี้ถ้าคุณไม่ได้ออกไปเที่ยวกับบางคน คุณ คุณมันไอ้สารเลวอาเขาเขาเป็นไอ้เวรนั่นแน่ๆเข้าใจไหม เขาทุบทีวีของฉันแล้วพาฉันไปที่ชายหาด ชายหาดกับผิวของฉัน แล้วไงล่ะ
Send him out to spoil
คุณส่งเขามาทำลายวันของฉันด้วยเหรอ ผมไม่รู้ว่าเขาจะมารับคุณ คุณรู้ไหมว่าเขามีแววตาที่ดูบ้าคลั่ง คุณรู้ไหมเหมือนที่เขาได้รับบางครั้งและเขาก็แค่ไป ผมจะขับรถไปส่งเราที่บ้านดีไหม คุณทำลายชีวิตของฉัน อ้าว งอนอีกสายไปช่วย โอ้ กูผิดทุกอย่าง เออ โอ้ย มีแผลเป็นตรง อะไรนะ ตรงไหล่ขวาลงมานิดนึง เออ ภารกิจผ่านไปแล้วสาวน้อยของพ่อ <laughs> อะมาสูบบุหรี่ย้อมใจ เออ เป็นฮีโร่เป็นยากจริง <laughs> ไปช่วย ไปช่วยในทางที่ถูกหรือผิดวะ เออ เอา มา แต่งชุดชิวๆ เสื้อเชิ้ต กางเกงขาสั้น ว่าไงเพื่อน เฮ้ย อืม เอา หาแผนที่ไปที่ไหนต่อ ค้นหาในแผนที่หาจุดไปที่ไหนต่อ โอเค มี question mark เครื่องหมายคำถาม อ่า สลับ สลับตัวละครก่อน อ่า มาครับ สลับ ปึ้ม เป็นฉากเดิมอีกแล้ว เหมือนเดิม เออ มา โอ้โห ร้านขายแว่นตา ริมชายหาดเหมือนกัน อืม ร้านขายแว่นตา ขายเสื้อผ้า เฮ้ย มีถังตักทรายด้วย เล่นสงกรานต์หรือเปล่าเนี่ย ถังน้ำเนี่ย เออ โอเค ร้านนี้เข้าไม่ได้ ขโมยไม่ได้ โทรศัพท์ เฮ้ย ลาม่า <laughs> รูปน้องหมา หน้าโปรไฟล์
What's up, homie?
สวัสดีเพื่อน
Hey, look. Chop got to stay around your crib for a while, homie.
เออดูสิ ช็อป ต้องอยู่รอบๆ กระท่อมนายสักพัก
That's cool?
นะ เออเจ๋งดีไหมล่ะ
Yeah, man, it's cool. Shit's the best place for him anyway.
ใช่เลยเพื่อนมันเจ๋งดี มันเป็นที่ดี
<laughs>
ที่สุดสำหรับเขาอยู่
Like it ain't nobody out there gunning for your black ass.
แล้ว เหมือนไม่มี ใครมาคอยจ้องจับผิด กันก้นดำๆของคุณเลยไร้สาระไอ้เหี้ย
Bullshit, nigga. Just take care of it, man, all right?
All right, I got you, dog.
เอาละผมเข้าใจแล้วเจ้าหมา อืม <laughs> มีโทรศัพท์มาถูกจังหวะด้วย ตอนนี้ช็อปอยู่ที่บ้านของแฟรงคลินแล้ว แฟรงคลินสามารถพูดคุยกับช็อปได้ที่ไออ๋อ กระดูก <laughs> กระดูกหมา ไปตรงทีตัวที เออ โอเค เดินหน้าไปที่ที ไม่ตัด ได้ชมไปด้วย เอ้า เฮ้ย เจอมอไซค์คันนี้พอดีเลย อ่ะ เอาคันนี้แล้วกัน คล่องตัวสูงด้วย อ่ะ ไปเลย ตรงไปเรื่อยๆ เฮ้ย รถเก๋งคันนี้ก็มี นี่นะ มาเส้นนี้ ไปต่อ ตรงไปเรื่อยๆมาเลย โอ้ยโอ้โห รถคันนั้นออกมาแทรกกลางพอดีเลย อ่ะพยพยายามจะไม่ให้ชนให้ชนน้อยแล้วกัน เลี้ยวขวา โอเคตอนแบบนี้สว่างโอ้ย เราจะไปทางลัดได้ไหมนี่ ทางลัดขึ้นไปไม่ได้วะ อ่ะยูเทิร์น เออต้องอ้อมยูเทิร์นเลี้ยวง่ายเหมือนกันอยู่ เลี้ยวขวาตรงนี้โอเคเข้าปั๊มน้ำมัน ออกมาทางลัด นั่นละนี่แน่โอ้โห <laughs> มันบีบแตรด่าเราตลอดไอ้พวกนี้ โอเคอยู่ในเส้นนี้ถูกแล้ว โอเคแซง ไฟเขียว มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นทั่วซานแอดเดสทุกวันเหตุการณ์เหล่านี้จะปรากฏบนเรดาร์เมื่ออยู่ใกล้ๆเออ โอเคเข้าใจอยู่ สังเกตที่ map แล้วกันอืม ถ้ามีสีอะไรขึ้นมา จอดโอเคไปตรงที ที่อยู่ตรงไหนวะ
Hey, boo. I knew you couldn't stay away.
เฮ้ที่รัก ฉันรู้ว่าเธอไม่สามารถอยู่ห่างฉันได้
You ever clean your raggedy bitch ass up?
ทอนย่า คุณเคยทำความสะอาดก้นโทรมๆของคุณบ้างไหม
You, Lamar, I mean, Franklin or
ให้ตายเถอะลาม่า ฉันหมายถึงแฟรงคินหรืออะไร
whatever.
ก็ตาม
Everybody on the block knows you down on Vinewood.
ทุกคนใน ละแวก นั้นรู้ว่าคุณไปวินวูดและอะไรทำนองนั้น
Shit, if going Vinewood means I ain't hit the pipe like nineteen ninety-two,
เชื่อถ้า การไปวินวูด หมายความว่าฉันจะไม่ได้สูบกัญชาเหมือนปี หนึ่งเก้าเก้าสอง
then shit, I'm guilty as charged.
งั้นผมก็ปิดตามที่กล่าวหาแล้วล่ะ
Punk ass.
What?
อะไรนะไอ้สาเร็ว ขออนุญาต
Excuse me?
Look,
ดูสิฉันขอโทษ
I'm sorry, but where's your love for the hood?
แต่ คุณรักฮูดตรงไหนล่ะ
J B ain't doing good.
เจ บี ไม่สบายเขา
He needs help.
ต้องการความช่วย
We need your help, nigga.
เหลือ
We gonna lose everything.
เราจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง
All right.
เข้าใจบ้า เอ้ย
What do I gotta do?
ฉันต้องทำยังไง
Same as before, boo.
เหมือนเดิมนะบูม ช่วยลากรถหน่อย
A little help with the tow truck.
ไม่มีอะไรสำหรับ
Nothing for a real man like you.
ผู้ชายที่แท้จริงอย่างคุณ
You just get yourself together.
เอาละ คุณแค่ ตั้งสติให้ดี
Your ass done went crazy.
คุณมันบ้าไปแล้วอืมอ่ะ ไปลากรถอีกแล้วนั่นเป็นภารกิจเสริมอืม ไป ขับรถไปที่รถลาก ตรงมาตรงนี้
So where you park?
คุณจอดรถไว้ที่ไหน เอาละเราต้องหารถเองแล้ว <laughs> อืม ทำไมโซนนี้มีแต่รถแบบคันเก่าๆวะ
Don't tell me it's been repoed.
อย่าบอกนะว่า มันถูกลิโพแล้วนั่นคงเป็นกรรมอย่างหนึ่งนะ
That be some karma, see?
หารถหารถ คันไหนก็ได้
You never could say no to me, Franklin couldn't.
คุณไม่มี ทางปฏิเสธฉันได้หรอกแฟรงคินคินตัน
I ain't so cracked out I don't remember that night behind the burger shop.
ฉันไม่ได้ สติแตกจน จำคืนหลังเบอร์เกอร์ช็อตไม่
Not this again.
ได้
What, we was like thirteen?
แบบนี้อีกแล้วเห รออะไรนะเราอายุ
But you was a man after that night.
ประมาณสิบสามนะ แต่คุณ กลายเป็นผู้ชาย
Damn, every time with this shit.
หลังจากคืนนั้น
And nothing even happened.
บ้าเอ๋ย ทุกครั้งที่เจอเรื่องแย่ๆแบบนี้แล้ว
It's all good, baby.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
I know that wound ain't healed.
ไม่เป็นไร นะที่รักฉันรู้ว่าแผลยังไม่หายดี เออ เฮ้ยเกือบชน ขับไปเรื่อยๆอยู่อีกไกลไหมน่าจะใกล้ๆนี้ใกล้ถึงแล้วล่ะเลี้ยวขวาตรงนี้ อ่าเลี้ยว ไป เลี้ยวขวาตรงนี้นี่เองเอ้ยเนี่ยเออประตูแรกไม่ใช่ประตูนี้ประตูที่สองที่เดิมอีกแล้ว
That's our truck.
นั่นรถบรรทุกของเรานะรู้ไหมว่าต้องทำยังไงก็ลากไงเออลงจากรถลงจากรถคันนี้เออขับรถลากไปลากอีกรถคันหนึ่งโอ้โหเอเที่ยวสองเอออันนี้อ่ะเปิดประตูขึ้นรถอืมไว้อะไรให้กับทอนย่าขึ้นเร็วๆเจ๊เออขึ้นช้าจริงอ่ะไปเลี้ยวขวาแน่นอน
You know the drill.
<laughs> เลี้ยวตรงนี้แหละอือหือบังคับยากนิดนึง
Dispatch, what you got?
Dispatch คุณมีอะไร สิบขีดสี่เราขึ้นรถ เอส ยู วี ในจุดรถสำหรับคนพิการที่ไม่มีสติกเกอร์ที่ร้าน Lucky Parker ใน Little Seoul
You know I don't copy. I'm an original.
รู้ไหมว่าฉันไม่ได้เลียนแบบฉัน
<laughs> Yeah, we got you.
เป็นคนต้นฉบับใช่แล้วเรา
J B still sick.
เข้าใจคุณ เจ บี ยังป่วยอยู่เลย
Man, you sure you need me?
คุณแน่ใจ เหรอว่าคุณต้องการ
Cause you look like you know what you doing.
ฉันเพราะคุณดูเหมือน ว่า
One, I can't drive.
คุณกำลังทำอะไรอยู่
And two,
หนึ่งฉัน ขับรถไม่ได้และสองนี่ไม่ใช่งานสำหรับผู้
this ain't no work for a lady.
หญิง
Oh, you really fighting the feminist cause there, ain't you, Tanya?
โอ้คุณ กำลังต่อสู้ กับลัทธิสตรีนิยมจริงๆ ใช่ไหมโทเนีย
Like your aunt, you mean? I saw her fake jogging the other day, chanting some whacked out nonsense.
เหมือนป้าของคุณเหรอฉันเห็นเธอแกล้งวิ่งเมื่อวันก่อน ตะโกนโวยวายไร้สาระผู้ หญิงคนนั่นบ้าไปแล้ว
That bitch is crazy.
เออบ้า จริง
Yeah, that we can't agree on.
ใช่แล้วเราตกลงกันได้แล้วฉันก็มีคุณสมบัตินะ
And I got qualifications, honey.
ที่รัก
Like hell you do.
เหมือนนรกที่คุณทำ
I got a certificate in cosmology.
ฉันได้ใบรับรองด้านจักรวาล วิทยาคุณไม่เคยเห็นเล็บฉันเหรออะไร
You never seen my nails.
นะคุณจะไป
What, you going into space now?
อวกาศอีกแล้วเหรอ
You always did think you were so clever.
คุณคิด มาตลอดว่าคุณฉลาดมากเลยนะจำโรงเรียนมัธยมเดวิดได้ไหม
Remember Davis High? You didn't learn shit at that school.
พูดเรื่องเก่า คุณไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยในโรงเรียนนั้น
<laughs> And you got your math on the corner in Dave.
คุณมีคณิตศาสตร์ อยู่ที่มุมถนนเดวิดไปที่รถที่จอดผิดกฎหมายไปลากรถได้เงินไหมไม่รู้ว่าได้กี่บาทนะใกล้ถึงยังยังไม่ยังไม่ถึงอีกสองแยกเออมีร้านขายปืนด้วยใกล้ๆตรงนี้อืมไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้าตรงนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะเลี้ยวขวาอีกแซงไปไปขอตัดหน้าหน่อย <laughs> ตัดหน้าเลยเดี๋ยวเข้าตรงไหนในนี้โอเคต้องถอยรถถอยรถเข้าใช่ไหมโอเคถอยรถเข้าจริงด้วยเอาเอาเอาใช่คันนี้หรือเปล่าโอเคคันนี้ชัดเจนอ๋อต้องถอยรถก่อนอ่าถอยสวยๆอืมถอยหลายตอนอยู่นะถอยยาวเลยถอยยาวอีกนิดนึงอีกอีกอีกกด control
We're on, boo. Let's move it out.
ลากรถไปที่สถานกักขังออกเดินทางได้เลย <laughs> มาลากรถไปอีกไกลไหมโอเคเลี้ยวซ้ายตรงนี้อ้าวเข้าผิดเลนว่ะเออไม่เป็นไรไปเรื่อยเดี๋ยวค่อยออกขวาเอ้ยเลี้ยวซ้ายตรงนี้โอเค สวย ขอแซงหน่อย ลบสิ เออ เร่งด่วน เร่งด่วน
This ain't a job for making new friends, is it?
นี่ไม่ใช่ งานหาเพื่อนใหม่ใช่ ไหม
I thought you been into some repo work.
ฉันคิด ว่าคุณเคยทำงานด้านรีโป้บ้างไหม
Yeah, that's true. Same shit, but nicer car.
ใช่แล้วจริง ด้วยเหมือนกันแต่รถสวย กว่า
It's an honest dollar,
มันเป็นเงินดอลลาร์ที่
and there ain't many of those around.
ซื่อสัตย์และไม่มี อยู่ไม่มากนัก
An honest dollar that I ain't seen yet.
โถเอ้ย เจบีต้อง
Man, J B need to get his head straight.
ตั้งสติหน่อยแล้วล่ะ
J B's going through a hard time.
เจบีกำลังเจอช่วงเวลาที่ยากลำบาก
A hard time sitting on his ass smoking crack.
มีช่วง เวลาที่ยากลำบากในการนั่งสูบ แร็กบนก้นของ
I gotta keep his hours up.
เขา
Word is they gonna sell the business.
ฉันต้องรักษาเวลาทำงาน ของเขาไว้ข่าว
A new owner ain't good news for the drivers with no papers.
ลือว่าพวกเขาจะ ขายกิจการ
J B sold his social for a piece two years back.
เจ้าของใหม่ไม่ใช่ ข่าวดีสำหรับคนขับไม่มีเอกสาร เจ บี ขายหุ้นของเขา
I see the problem, but I just don't see that as mine.
ไปเพื่อแลกกับ หุ้นเมื่อสอง ปีก่อน ฉันมองเห็นปัญหาแต่
You too good to cover a brother now?
ฉันไม่เห็นว่า เป็นปัญหาของฉัน
I'm here, ain't I?
ผมอยู่ง่ายไง ล่ะผมทำหน้าที่แทนพี่ชายคนนั้น
I've been covering that brother for twenty years.
มายี่สิบ ปีแล้ว บีบแต่เปิด พูดโคตรเร็ว โอ้ย เกือบไม่ทันวะ <laughs> นะ ไปต่อ อีกไกลอยู่ ไม่รู้ ไม่ตัด ไปเรื่อยๆ เอามอไซค์คันนี้ เอาเอาเอายังไง ยังไง รถเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาดีขนาด <laughs> ใกล้ถึงแล้ว คนข้ามถนน หลบสิ ชนเลย อืม
Ooh, you ain't taking no prisoners, Franklin.
เออชนแม่งเลย อืม ออกมาทางซ้าย ตรงไปอีกนะ อืม เลี้ยวขวาตรงข้างหน้า ตรงไปอีกนิดนึง เราต้องถอยรถเข้าไหม เดี๋ยว ประตูที่สอง เออ ประตูนี้
Drop it in the marked area.
หย่อน ลงตรงจุดที่ทำ เครื่องหมายไว้เหมือนเมื่อก่อนนะที่รัก
Same as before, honey.
ไม่ต้องรู้อะรู้แล้ว โอเค โอเค ไปหย่อนลงตรงนั้นอะในกรอบสี่เหลี่ยม อืม ตรงไปอีก มา โอเค
And you learned nothing last time?
ครั้ง ที่แล้วคุณไม่เรียนรู้อะไรเลยเหรอ ก็จอดแบบนี้อะจะให้เนียนๆได้ไง เอาวางลงซะ เลื่อนออกไงวะ หาปุ่มกด กดปุ่มไหนวะ กด S เออ
I'll make it up to you, Franklin.
ฉันจะชดเชยให้นะ แฟรงกิน
You know I will.
คุณก็รู้ว่าฉันจะชดเชยให้แล้วเจอกัน
See you round.
เอาอีเจลงไปแล้ว เอาเราก็ลง โอเค ดึงความโปรดปรานอีกอย่างหนึ่ง ภารกิจผ่านไปลุล่วงด้วยดี สำเร็จไปอีกหนึ่ง อ่ะไปตรงไหนต่อดี เออ เดี๋ยวดูสิ ไปจุด question mark สีเขียว ถ้า L ต้องเล่นเป็นไมเคิล สีเขียว เออ กด โอเค หาเส้นทาง ยิงยาวเลย เอารถ โอ้ย เอารถคันนี้ก็ได้วะ คันใกล้ๆนี่แหละ ไม่มีคันอื่น ไม่มีคันอื่นคันไกล
Don't you hey baby me?
อย่า เฮ้ เบบี้กับฉันสิ
Where you at?
คุณอยู่ไหน
'Cause you supposed to be.
เพราะคุณควรจะทำงานนะ เจ บี อีเจบ่น อีเจคุยโทรศัพท์ โอ้โอ้ คันนี้เลี้ยว อืม พระอาทิตย์จะตกดินตอนเย็นแล้ว ขับไปเรื่อยๆ อีกใกล้อยู่ เอาชมวิวไป ไม่ตัด อืม ไม่เหมือนช่องอื่น เนื้อเรื่องอย่างเดียวตัด ตัด ตัด แต่นี่ไม่ตัด เต็มเรื่อง ร้อย part ผมก็จะเล่นร้อย part แหละเอ้ามีคนดูน้อยๆก็ไม่เป็นไร ไปต่ออื
That's dumb luck right there.
ไป เปิดไฟกด L หรือเปล่าวะ เออ น่าจะประมาณนั้นแหละเปิดไฟ เปิดไฟหน้ารถไฟต่ำไฟสูง เริ่มสอน เฮ้ยชน โอ้ชนจนได้ โอ้พยายามจะไม่ชนนะ อือช่องไฟไม่พอ ช่องว่างไม่พอ เอาขอเปลี่ยนรถ อืมเอารถคันข้างหน้า นี่ คันนี้ดีกว่า โอเค น่าจะคล่องตัว อ่าสองประตู จับไว้ขยะขณะหยุดนิ่งเพื่อยกและลดหลังคา โอ้ กด S เปิดประทุนได้นี่คันนี้ เอานี่ไง เปิดไฟแล้ว เปิดไฟฝูง กด L กดได้สองสามครั้ง ไฟ ไฟเล็ก ไฟกลาง ไฟฝูง เออ ไฟต่ำมันละ ไฟฝูง แซงเลย นี่ไง บีบแต่กด E เอาเอาเอานั้นชนกันว่ะ เออ <laughs> เลี้ยวซ้ายตรงข้างเอ้ย ตรงนี้ มาแยกนี้ แล้วเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ลัดเลย ลัดเลยครับ ทางตรงคือทางลัด อืม จริงๆนะ นี่นะ ร้านตัดผมอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยว part หน้า part ต่อไปเราเจอกันจะเสร็จ part นี้ไปเปลี่ยนทรงผม โอเคยังอีกไกลอยู่ ใกล้ถึงแล้วล่ะ อีกสองสองเลี้ยว เฮ้ยเอ้ย โอ้ย เลี้ยวตรงนี้ นี่ โอเคคล่องตัวดีคันนี้ อืม เสียง เอาเอาเอาดูดิ เอาจุด question mark จอด อ่ะ จอด ลง เฮ้ย ทางนี้เพื่อน สวัสดี ไหนล่ะ มันอยู่ไหน อ๋อ ทางนี้ โอเค เจอแล้ว ช่างภาพ นักข่าว เอาเอาถ่ายแล้ว <laughs> ทำเหี้ยอะไรวะ ให้กล้องนั้นมาให้ฉันนะ กลับไปที่นั่นคาวบอย ฉันรู้สิทธิตามรัฐธรรมนูญของฉัน ยังไงก็ตามฉันรู้ว่าคุณมาที่นี่เพื่อดูด คุณกำลังพูดอะไรอยู่ ว้าว เฮ้ ดูสิ ฉันดูคล็อกแบ็กบูแล้ว และคุณรู้ไหมว่าแผ่นเสียงเก่าๆของคุณบางแผ่นฟังดูก่อนค่อนข้างเก็บตัวอยู่เหมือนกัน ชายผิวดำเดิมอยู่ในวินวูดคุณคิดว่าเขาเป็น เอ เค พี เจ ซาลอหรือเปล่า เฮ้ย ผมขอโทษนะเพื่อน ฉันไม่ได้ไม่ได้ติดต่อใครมา ผมหมายถึงคนรักคนผิวดำ ผมรักพวกอันธพาล ผมชอบเพลงแรปแนวแก๊งสเตอร์ ไอเวนเอ้ยใครจะสนว่าเขาเป็นเกย์หรือเปล่าวะ ผู้ชายไม่ได้แต่งงาน มันเป็นธุรกิจของเขา ทิ้งพวกแม่งไว้คนเดียว ดูสิ ผมแค่พูดอย่างนั้น นั่นคือความน่าไหว้หลังหลอกที่ผมไม่อาจทนได้ ผมหมายถึง พี จี ใช่เขาบอกว่าเขาเป็นฆาตกรและเป็นคนฆ่าและเรื่องดีๆอื่นๆอีกมากมายแล้วไงต่อ เขารักแม่ของเขาและชอบเพลงประกอบละคร ผมหมายถึงว่าจริงๆแล้วข้อความประเภทนั้นกำลังส่งถึงลูกๆของเราอย่างไร
Do you care, man?
แต่ทำไมคุณถึงสนใจล่ะเพื่อน เพราะพวกเขาคิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้ากันหมดใช่ไหมล่ะ ไอ้พวกมันพวกบ้าไอ้บ้าไอ้ชิปปิง ช่างหัวพวกมันเถอะพวกมันได้มีแต่เวทมนต์พวกเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่า โอ้เฮียอะไรวะโอ้พระเจ้ามิลินดามิลินดา ต้องรีบตามไปเดี๋ยวนี้ เอาละมาเลยนั่นมันมิลินดาต่างหากที่โคตรเจ๋งโควันต่างหาก
No, leave me out your shit.
ไอเวนดูสิไม่นะไม่นะปล่อยผมไปข้างนอกนะไอเวนเอาละเธอนี่มันเมสตาก้าตัวจริงเลย เราเห็นภาพขาที่มีขนของเธอหนึ่งลูกและเราอยู่ในเงินนะเพื่อน รีบตามไปเร็วๆเร็วสิเพื่อนเร็วๆหน่อยไม่มีเวลาแล้ว
What's wrong with me?
โอ้ฉันเป็นเฮียอะไรวะนี่
Let's go!
ไปกันเถอะคุณขับมาฉันจะฉีดให้ เป็นคนถ่ายเราขับมันเป็นคนถ่ายเออ
Go, go!
ไปไปไปเลยพาเราไปยืนข้างๆไอ้รถลีมูซีนคันนั้นสิ ตีข้างไว้เลยเพื่อน
I love you, Miranda!
ผมรักคุณมากไหมไอ้มิรันดา
Well done on the rehab.
ทำได้ดีมากกับการฟื้นฟูไหมนะ
You don't look a day over forty-five!
คุณดูไม่แก่เกินสี่สิบห้าเลยนะ อืม
I don't believe it.
ไม่ใช่ หรอกเธอกำลังขว้างบอล
She's slamming a speedball in there, man!
เร็วเข้าไปตรงนั้นนะสินี่มันสุดยอดนักข่าวเลยนะ
This is journalistic gold! Come on, come on, come on!
เร็วเข้าเอาเลยคุณทำลายชีวิต
You ruined Mark Bossenberg's wife's life!
ภรรยาของมาร์คโฟร์เทนเบิร์กเออ ขับรถตีข้าง
And again, I will not stop until I have a vagina!
และ อีกครั้ง ผมจะ ไม่หยุดจนกว่าจะมีช่องคลอด ไป
Man, they don't call her the silicone slatter for nothing.
โหพวกเขาไม่ได้เรียกว่าซิลิโคนสแตนเทิลเปล่าๆหรอกเธอดูเหมือน
She looks like a bloodhound in a wind tunnel.
หมาล่าเนื้อในอุโมงค์ลมเลยพระเจ้าผมรักเธอ
Man, no wonder this whole town's in therapy.
โอ้ไม่แปลกใจเลยทั้งเมืองนี้เขารับการบำบัด
She's a goddess.
นางเป็นเทพธิดานางเป็นโสเพณี
You're a fucking nag.
แกมันเละเทะสิ้นดีดูตัวเองสิ
Look at you.
เอาถ่ายรูปไปเรื่อยๆเราทำเสร็จแล้วเหรอ
We done yet?
No, she still looks too good.
ไม่นะเธอยัง ดูดีเกินไปฉันอยากให้เชลยศึกถูกยิงตรงนั้น
I want the prisoner of war shot. That's where the big zeros are.
แหละที่เลขศูนย์ใหญ่ๆอยู่
It's in the public interest, you homewrecker.
มันเป็นประโยชน์สาธารณะไอ้เพื่อนชั่ว อืม ตามไปอีก เฮ้ยทำไมมันเหยียบหนีเร็วกว่าเราไอ้มีใครมาแจม
Fuck you, Beverly.
ไปตายซะเบเบอรี่อันนี้ของผม
This one's mine. Oh, no, no, it's not mine, Peter Madison.
ไม่หรอกไม่หรอกนั่นมันไอ้คนกินแหลกเมดิ สันต่างหาก
Jesus, you didn't have to kill the guy.
พระเจ้าคุณไม่จำเป็นต้อง ฆ่าผู้ชายคนนั้น
Oh, shit, it's the cops. Get rid of them.
โอ้โหตำรวจมันเร็วจริงๆกำจัดมันซะ ขับรถหนีตำรวจให้ได้ โอเคขับรถหนี ฆ่ามันหมดเลย <laughs> โอเคยังขึ้นหนึ่งดาว
You gotta get rid of them. I'm in breach of my restraining order.
คุณต้อง กำจัดพวกมันให้หมดฉันละเมิดคำสั่งห้ามเข้า อ่ะขับไปเรื่อยๆไม่ใช่คันนี้ ขับหนีตำรวจนั่นเอง โอเคให้ดาวลดลงเราถึงจะผ่าน
Hit the gas, man. They're still on us.
เร่งเครื่องหน่อย สิพวกมันยังตามเรามาอยู่เลย กำลังพาหนีอยู่ โอเคเราหาทางไป ลงชายหาดแม่งเลยไหมออกทางขวา
Come on, lose them already!
เอาละกำจัดพวกมันซะ กำจัดใครกำจัดหมดแล้วนี่ มันมีมอไซค์มาคันเดียวเราก็ยิงแม่งคันเดียวนั่นแหละเออ โอเคมาหลบตรงนี้ อ่ะใส่หมวกกันน็อก <laughs> โอ้ย
So I should probably tell you this is not a hundred percent legal.
ดังนั้น ฉันต้อง บอกคุณว่าไม่ใช่เรื่องถูกกฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ พาเบเบอรี่ไปจุดเฝ้าระวังต่อไปของเขา โอเคสำเร็จแล้วภารกิจเสร็จแล้ว อ่ะไปจุดเฝ้า ระวัง
There's a small parking lot by the Cafe Redemption Courtyard in Morningwood.
มี ที่จอดรถเล็กๆข้างลานคาเฟ่รี นอมพิตันใน มอร์นิ่งวูด
Drop me there, and you can keep the bike, because I look after my people.
ปล่อย ผมไว้ตรงนั้นและคุณเก็บจักรยานยนต์ไว้ได้ เลยเพราะผมดูแลคนของผม
Look after your people?
อยู่
Man, I know when the ride is hot.
ดูแลคน ของคุณหน่อยสิ
If this is your bike, then I'm the fucking Pope, dog.
ฉันรู้ว่าเวลา ขี่รถมันร้อนถ้านี่คือรถเอมอไซค์ของคุณ
Okay, okay. Don't ruin the vibe.
ก็เป็นสันติ ปาปาบ้านั่นไง
I think I got a decent shot of Miranda back there.
หมา ผมคิดว่าผมได้
So we splitting what you get for the photo, fifty fifty, right?
รูปมิลินดาที่ดีตรงนั้น งั้นเราแบ่งกันรับเงินค่า
Yeah, well, I kind of thought the bike would cover your share.
ถ่ายรูปคนละห้า สิบห้าสิบใช่ไหมครับ เออ ผมคิดว่ามอ
I mean, I did do all the work.
ไซค์น่าจะครอบคลุมส่วนแบ่งของคุณนะ ผมหมายถึง
Man, I probably shouldn't talk, dog, but this is one fucked up line of work your ass in.
ผมทำจริงๆ งานทั้งหมด เพื่อนเอ๋ยผม คงไม่ควรพูดอะไรนะเจ้าหมาแต่เรื่องนี้มันเป็นงานที่บ้าบอสิ้น
It's about staying true to yourself.
ดี
With muff shots?
การยิงแบบสั้นๆ
Miranda Cowan's thirty-nine years old.
มิแรนดาโคเวนอายุสามสิบเก้า
Just made her day, man.
ปี แล้วเราทำให้เธอมี
They wanted the tramps.
วันที่ดีๆขึ้นนะ
They courted it. It's a beautiful, abusive relationship.
พวกเธอต้องการมัน ไอ้พวกคนจรจัดพวกเขา
So whose day you making next?
เกี้ยวพาราสีมัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามและ
Uh, Samantha Muldoon, the singer.
เต็มไปด้วยความรุนแรง
I got a tip-off she's buying a North Korean baby on the black market.
ซาแมน ธา มันดุนนักร้องผมได้รับเบาะแสว่าเธอกำลังเอซื้อ
The holy grail of adoption contraband.
ทารกชาว
This could define my career.
เกาหลีเหนือในตลาดมืด ส่งมันตรงไหนนี่โอเคใกล้ถึงแล้ว เลี้ยวตรงนี้โอเคเข้าไปในนี้ ตรงนี้แหละนี่จุดสีเหลืองโอเคถึงแล้ว
All right, homie. It's been an education, dog.
โอเคเพื่อน มันเป็นการศึกษานะเจ้า หมา
Look, keep on making the world a better place.
มองดูสิทำให้โลกนี้เป็นสถานที่ดีๆขึ้นต่อไปคุณ
You hear me?
No.
ได้ยินฉัน ไหม
Fans deserve answers.
ประชาชนต้องรู้ แฟนๆสมควร
Shit, not if the question is how low is Miranda Cowan's muff hanging or she getting banged out by some second-rate director.
ได้รับคำ ตอบ เชื่อ ไม่ใช่คำถาม คือว่าจิ๋มของมิแรนดาโคเวนห้อยต่ำแค่ไหน
They need to know everything.
พวกเขาจำเป็น ต้องรู้ทุกอย่าง
Crow's feet to camel toes.
ถึงเท้าอุด
Hey, hey, hey.
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
Come by the manor next week.
แวะมาที่คฤหาสน์สัปดาห์หน้า
Continue the search for the truth.
เราจะเดินหน้าค้นหาความ จริงต่อไป
Look, don't wait around for me, homie.
ฟังนะอย่า รอผมเลยเพื่อน
Oh, I'm waiting for you,
โอ้ผมรอคุณอยู่
homie.
โชคดี แล้วเจอกันประมาณนั้นล่ะอืม <laughs> เสร็จแล้วภารกิจโอเค ภารกิจผ่านปาปาลัสโซ <laughs> อ่ะ โอเคสำหรับ part นี้พอแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไปสวัสดีครับ